ปัจจุบันได้เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ทำให้บริษัทห้างร้านต่างๆนั้น ได้มีมาตรการต่างๆในการบริหารจัดการบุคคล เช่น การให้พนักงานทำงานที่บ้าน การให้พนักงานทำงานเป็นช่วง ทำให้มีการเปลี่ยนวิธีการฝึกอบรมแก่พนักงาน เช่น การฝึกอบรมออนไลน์ เป็นต้น ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการฝึกอบรมนั้นมีปัญหา และประสิทธิภาพในการอบรมและพัฒนาบุคลากรนั้นลดลง ผู้จัดจึงตัดสินใจศึกษาสำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาของการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรของบริษัท อินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด มหาชน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและปัญหาน้อยที่สุด วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการอบรมและพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร กรณีศึกษา บริษัท อินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด สาขาขอนแก่น เพื่อปรับปรุงการอบรมพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร กรณีศึกษา บริษัท อินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขาขอนแก่น โครงงานของเราใช้วิธีการหาข้อมูลโดย 1. การใช้แบบสอบถาม การสัมภาษณ์ 3. การวิเคราะห์ข้อมูล ขอบเขตการศึกษา การศึกษาครั้งนี้มีพื้นที่การศึกษาคือบริษัท อินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขาขอนแก่น ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 362 บ้านหนองกุง หมู่ 14 ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บริษัท อินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด มหาชน เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน ICT แบบครบวงจร สำหรับธุรกิจและผู้ที่ต้องการนำ ICT มาเป็นเครื่องมือเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ ธุรกิจของบริษัทแบ่งเป็น 3 ส่วนดังนี้ 1. บริการคลาวด์โซลูชัน 2. แพลตฟอร์มเซอร์วิส 3. ซอฟต์แวร์เซอร์วิส เป็นต้น วิธีการวิเคราะห์ปัญหา วิเคราะห์บริบทองค์กร ศึกษาข้อมูลพื้นฐานขององค์กรเพื่อทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงสร้างองค์กร สภาพแวดล้อม และแผนผังแสดงสาเหตุ เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล คือ แบบสอบถาม การวิจัยนี้เป็นวิจัยเชิงปริมาณ โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูล การปรับปรุงเข้ารับการอบรมพนักงานของบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูล 1. ทำการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการทำแบบสอบถาม 2. ทำการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ค่าร้อยละและค่าเฉลี่ย 3. ทำการวิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดโดยใช้แผนผังก้างปลา ผลการศึกษา จากการศึกษาข้อมูลของบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัด มหาชน สาขาขอนแก่น ผู้จัดทำพบว่าพนักงานมีทักษะความชำนาญเฉพาะด้านจากประสบการณ์ที่ทำงานผ่านมา แต่เนื่องจากบริษัทจำเป็นต้องให้พนักงานทำงานที่บ้าน เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้เกิดปัญหาต่างๆในการอบรมขึ้น เนื่องจากการอบรมออนไลน์นั้นอาจมีอุปสรรคต่างๆ เช่น ปัญหาอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ปัญหาการสื่อสารต่างๆ จากปัญหาข้างต้นอาจส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการจัดอบรมของบริษัท สาขาขอนแก่น ลดลงและใช้เวลามากขึ้น จากแผนผังก้างปลาข้างต้น แสดงให้เห็นถึงปัญหาประสิทธิภาพที่ลดลงในการจัดอบรม โดยสาเหตุของปัญหาสามารถแบ่งออกเป็น 2 สาเหตุหลักคือ 1. สาเหตุรอง 1.1 ขาดความพร้อมในด้านอุปกรณ์ 1.2 พนักงานมีพื้นฐานความรู้ไม่เท่ากัน 1.3 พนักงานขาดความรับผิดชอบ 2. สาเหตุรองคือ 2.1 เกิดโรคระบาดโควิด-19 2.2 สภาพแวดล้อมในการอบรมไม่เหมาะสม 2.3 สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดเสถียรภาพ จากการวิเคราะห์แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เข้าอบรม WJS สรุปได้ว่า ด้านวิชาการผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด แต่ด้านการอบรมออนไลน์ผู้เข้าอบรมส่วนใหญ่มีความพึงพอใจระดับน้อย หลังจากสำรวจความพึงพอใจของพนักงานต่อการอบรมแล้ว จึงนำผลลัพธ์ที่ได้จากการออกแบบสอบถามมาสรุปผลและวิเคราะห์ปัจจัยตามแบบสอบถาม เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการอบรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตามมาตรการโควิด-19 คณะผู้จัดทำจึงทำการออกแบบการจัดอบรมดังนี้ 1. จัดให้มีการตรวจอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้ารับการอบรม โดยอุณหภูมิร่างกายต้องไม่เกิน 37.5 องศา 2. ผู้เข้าร่วมอบรมต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้ารับการอบรม 3. ให้ผู้เข้าร่วมอบรมเว้นระยะห่างตามบุคคล หรือ Social Distancing 4. ผู้เข้าร่วมอบรมต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการอบรม 5. จัดผู้ร่วมอบรมออกเป็นหลาย ๆ กลุ่ม เพื่อลดจำนวนคนในการเข้าร่วมอบรม คณะผู้จัดทำได้ดำเนินการค้นคว้าแนวทางการแก้ปัญหา โดยมีการนำเสนอต่อผู้บริหารเกี่ยวกับการจัดอบรมออนไลน์มาเป็นออฟไลน์ โดยการจัดอบรมออฟไลน์นั้นจะกำหนดวิธีการปฏิบัติต่าง ๆ ให้แก่ผู้เข้าอบรมตามมาตรการโควิด-19 โดยมีสื่อกลางการประชาสัมพันธ์คือ โปสเตอร์ สรุปผลการดำเนินงาน การดำเนินงานการแก้ไขปัญหาของบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขาขอนแก่น โดยศึกษาการอบรมและพัฒนาขีดความจำกัดของพนักงาน ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดอบรมออนไลน์มาเป็นออฟไลน์ ตามด้วยวางแผนมาตรการการอบรมเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 และเพื่อความปลอดภัยของพนักงานที่รับการอบรม สรุปผลการศึกษา จากการรวบรวมผลจากแบบสอบถามพบว่า พนักงานส่วนใหญ่นั้นคิดว่าการจัดอบรมแบบออฟไลน์นั้นมีประสิทธิภาพกว่าออนไลน์ ในด้านของสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ดีกว่าการจัดอบรมออนไลน์ ที่เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น พฤติกรรมของตัวบุคคล อุปกรณ์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งการอบรมแบบออฟไลน์นั้นสามารถทดแทนในปัจจัยเหล่านี้ได้